ใช้น้ำร้อนชงมัทฉะกับใช้น้ำเย็นชงมัทฉะแบบไหนดีกว่ากัน เป็นคำถามที่หลายคนสงสัย วันนี้มีใจให้มัทฉะจะมาเล่าให้ฟังค่ะ หากนำหลักการทางวิทยาศาสตร์มาช่วยวิเคราะห์ การตีมัทฉะกับน้ำร้อน ผงชาจะกระจายตัวง่ายกว่าน้ำเย็น ข้อนี้หลายคนที่ชงมัทฉะเองบ่อยๆ น่าจะเคยสังเกตเห็น นั่นเป็นเพราะว่าความหนืดของน้ำจะลดลงเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ทั้งพลังงานความร้อนยังช่วยลดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคได้ จึงลดการจับตัวเป็นก้อนของผงมัทฉะ รวมถึงทำให้เกิดไมโครโฟมได้ง่ายและเร็วกว่าการชงด้วยน้ำเย็น นอกจากนี้สารอาหารบางอย่างรวมถึงกลิ่นจะถูกสกัดออกมามากกว่าเมื่อใช้ความร้อน แต่เพื่อนๆต้องระวังอย่าใช้น้ำอุณหภูมิสูงเกิน แปดสิบห้า องศาเซลเซียส และอย่าแช่ชาในน้ำร้อนนานเกินไป เพื่อรักษารสชาติมัทฉะให้นุ่มนวลนะคะ ส่วนการชงมัทฉะกับน้ำเย็น หรือที่ปัจจุบันรู้จักกันในชื่อโควิสนั้น นอกจากให้ความสดชื่นแตกต่างกับการชงแบบร้อน ความเย็นจะลดการสกัดตัวของสารอาหารบางชนิด เช่นคาเทชินที่มีรสขมฝาด หรือคาเฟอีนที่สกัดออกมาในช่วงอุณหภูมิหนึ่งมากกว่า ในขณะเดียวกันก็ช่วยถนอมสารบางชนิดที่ sensitive กับความร้อนเช่นเทียนีนที่เป็นที่มาของรสอูมามิ ทำให้หลายคนรู้สึกว่าการชงมัทฉะกับน้ำเย็นหรือนมเย็นให้รสอูมามิกลมกล่อมกว่าเป็นต้น นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของการชงชาที่เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ เทคนิคการชงจึงมีมากมายไม่ตายตัว เพื่อนๆชอบชงแบบไหน ลองมาเล่าให้เราฟังบ้างนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Happiness is simple มีใจให้มัทฉะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในทุกๆวันนะคะ